โย สวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นอนถ่ายคลิป
Lucky Tree ในเวอร์ชั่นแขกตี้คู่
เราไปกินอะไรกันมา
แล้วกินหลายอย่างเลยเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นต้นเหตุแต่ที่แน่ๆ คือเราแขกตี้ทั้งคู่เลยทุกคน
ครับดูสภาพเราไม่ต่างจากผักนะครับตอนนี้
ก็จริงๆอ่ะวันนี้เราวางแผนว่าจะไปแต่งห้องหมาจะทำห้องหมาเพิ่มเติมแล้วแบบถ่ายคลิปถามมาอยากตอบตอบกับทุกคนไปทำห้องหมาไปอะไรอย่างนี้แต่สังขารตอนนี้ไม่ไหวจริงๆไร้เรี่ยวไร้แรงมาก
ครับ ลุกไม่ไหวครับลุกไปไกลสุดได้แค่ห้องน้ำครับตอนนี้
เราก็เลยเอองั้นเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่น
นอน
นอนถามมาอยากตอบ
ไม่เป็นไรยังไงเราจะต้องตอบคำถามครับ
ใช่
ครับ
ยังไงเราก็ต้องตอบคำถามทุกคนแต่แค่ขออนุญาตเปลี่ยนสภาพเป็นสภาพนี้แล้วกันนะ ไปครั้งที่แล้วถามว่าอะไรอ่ะหรอ
เฉลยคำถามครั้งที่แล้วก่อนนะ
อ่าถ้าจะไม่ผิดครั้งที่แล้วถามว่าใครในเราสองคนที่ปวดท้องหนักมากเออปวดท้องแบบโอ้โหทรมานมากแล้วพอไปโรงพยาบาลปุ๊บหายคนคนนั้นคือไอ้คือคือคือคนนั้นคือล็อกหรือเช้งติ๊ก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 
คำตอบก็คือ เออ
ฉันเองคือเอาจริงๆวันนั้นนะปวดท้องมากไม่รู้เป็นอะไรคือไม่ได้แขกตี้ด้วยนะแต่มันปวดบิดลำไส้แบบทรมานมากเลยอะแม้กระทั่งว่าเวลาเรานั่งรถอะล็อกบางทีแบบถนนมันไม่เรียบใช่ปะแค่รถมันผ่านลูกระนาดอะรู้สึกจะตายอะแต่พอไปหาหมอเข้าห้องฉุกเฉินหมอแบบว่าตอนนั้นมันดึกๆแล้วด้วยนะประมาณแบบสี่ห้าทุ่มแล้วอะก็เข้าห้องฉุกเฉินเลยกลัวเป็นไส้ติ่งอะไรอย่างเงี้ยไปถึงหมอเขาก็ตรวจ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 อะไรเขาก็บอกว่าหุ้ยลำไส้บีบตัวแรงมากเลยสักพักนึงแบบนอนๆอยู่เฉยๆมันก็หายเอง
เยี่ยม
เออแล้วก็แบบ
กลับบ้าน
หมอคะมันหายปวดแล้วอะหมอก็ทำหน้างงๆแบงๆแล้วก็อ๋อโอเคครับแล้วก็เดินกลับบ้าน
เยี่ยมครับวินวินทุกฝ่าย
ฉันก็ไม่เข้าใจอะ <laughs> มามาถึงคำถามของวันนี้กันดีกว่า ข้อแรก
พี่เช้งหรือพี่ร็อคใครที่เป็นต้นคิดคนแรกที่จะทำยูทูบหรอครับ
อ่า
พูดเลยว่าเป็นเช้งนี่แหละที่เป็นคนชวนทำเพราะว่าช่วงนั้นอะเช้งชอบดูช่อง
ใช่
YouTube ฝรั่งมากเออแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนุกกับล็อกเรามาลองทำกันไหม
อืมเราเริ่มต้นด้วยการทำอะไรตอนแรก
ตอนแรกเราร้องเพลงก่อน
ใช่
เออหลายๆคนน่ะเข้าใจว่าคลิปแรกของเราคืออารยาเหรอ
no no it is a no no
ก็ตอบง่ายๆก็คือเช้งเองค่ะ
ไปข้อต่อไป
พี่เช้งกับพี่ร็อคเคยทะเลาะกันระหว่างทำคลิปซุปเปอร์แฟรงค์หรือเปล่า
พูดเลยว่าไม่ใช่แค่ซุปเปอร์แฟก
<laughs> เนี่ย ลัคกี้ทรีเนี่ยแหละครับก็ก็มีถกเถียงกัน
ก็ด้วยคือมันเป็นเรื่องปกติเนาะเราทำงานด้วยกันอะ
ใช่
อืมมันก็ต้องมีปรึกษาหารือกันบ้างคนนี้อยากทำแบบนี้คนนี้อยากทำแบบนี้ก็ต้องมีการเถียงว่ามันไม่ใช่ทะเลาะกันอะมันไม่ได้แบบ
อืม อ่าความเห็นมันไม่ตรงกันเฉย
เออมันไม่ใช่เหมือนขั้นทะเลาะกันแบบเถียงเถียงด่าๆกันนะเนาะ
ๆอันนั้นมันทะเลาะแบบไม่ได้อะไรอ่ะ
ใช่มันเป็นโหมดทำงานอะทุกคนก็พยายามจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดกับช่องกับแบรนด์
อืม อืมใช่เคยไหมเวลาทำงานกลุ่มแล้วแบบเพื่อนอยากทำแบบนี้เราอยากทำแบบนี้แล้วแบบเกิดการเถียงกันมันจะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ
ก็แค่คุยกันถกกันแล้วก็จบถกเถียง
ถกเลยเหรอ อ่าถกเถียงถกเถียง
แล้ว
ถกเถียงถูกแล้ว
ถกยังไงถ
ถกแขนเสื้ออะไรอย่างงี้
ตกกลางเกงฉีกกลางกันมา
นั่นแหละทุกคนครับ
ไปก็ต่อไป
ตอนทำ ยูทูบ พี่เช้งพี่ร็อคเคยเจอดราม่าหนักๆไหมคะแล้วเพราะอะไรถึงมีดราม่านั้น
อื้อหือผมนี่ลุกขึ้นนั่งเลยครับ อ่ะเดี๋ยวขอคุยกันดีๆนิดนึงข้อนี้
ถึงกับลุกขึ้นมานั่งดีๆ
ตอนนั้นดราม่าที่เราเจอที่แบบหนักที่สุดแล้วน่าจะเป็นดราม่าเพียงหนึ่งเดียวของเราด้วยมั้ย
ใช่ อันนี้พูดให้รู้ก่อนว่าถ้าไม่ใช่แฟนคลับตัวยงจริงจะไม่รู้หรอก
จะไม่ทันคลิปนี้ด้วย
เพราะว่าเรา make a move เร็วมาก
ใช่
<laughs> เราแก้ปัญหามันเร็วมาก เราไม่อยากให้มันบาน
อืม
ก็คือมันมีคลิปหนึ่งที่เคยทำในช่องมันเป็นคลิปเหมือนดัดสันดานดุไอ้แฟงอะช่วงนั้นไอ้แฟงมันยังเป็นวัยรุ่นวัยเด็กเปรตอะ
อืม
<laughs> เป็นวัยเด็กเปรตอะ
มัน มันเป็นวัยที่มันแทะทุกอย่างภายในบ้านแทะเสาแทะประตูแทะพลาสติกแทะรั้วนะครับ
อืม ใช่แล้วเราบังเอิญไปเจอกับพี่คนนึง
อืม
เราไม่ขอพูดถึงเขาแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวมันเป็นการไปโยนความผิดให้เขา
อ่าอ่าใช่ใช่
เอาเป็นว่าเราถามเขาว่าฮัสกี้กัดทุกอย่างสิ่งในบ้านทำไงดีคะ เขาก็ให้คำแนะนำมาว่าให้
เอาพริกป้ายดิ
เออเขาบอกว่าพลิกป้ายจบเลย
อืม
เราก็เข้าใจว่ามันเป็นวิธีแก้ปัญหาปกติ
อ่า
พลิกป้ายในที่นี้ไม่ได้ป้ายปากหมานะ
ป้ายตรง
ป้ายสิ่งของที่ไม่อยากให้หมากัด
ที่มันชอบกัดบ่อยๆอ่ะอืม
อืมพอมันกัดไปทีนึงมันเผ็ดปุ๊บมันจะเลิกกัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาปกติ
อืม
เราก็เลยถือโอกาสถ่ายเป็นคอนเทนต์
ใช่ อืม
เออ ปรากฏว่าไม่รู้มันไปอีท่าไหนอะไรยังไงอะอยู่ดีๆก็คือโดนคอมเมนต์ด่ามาแบบรัวเยอะมากๆจน
อืม ใช่ อ่า
เหมือนตอนแรกมันก็เหมือนกับแค่ด่าแค่การกระทำอะสักพักหนึ่งก็ด่าไปถึงขั้นแบบรุนแรงมากแบบ
อืม อืมลามไปยันแบบอืม
ด่าแรงมากด่าแรงจนตกใจฉันก็แบบมันเกิดอะไรขึ้นวะ react แรกก็คือปิด private คลิปนั้นไปก่อนเลยแล้วก็ออกมาโพสขอโทษเพราะเราก็รู้เท่าไม่ถึงการเราไม่รู้อะเราคิดว่ามันเป็น
เออ อืม อ่าคือจริงๆมันทำให้แบบหลายๆคนไม่สบายใจก็เราก็รู้สึกว่างั้นก็ปิดคลิปไปเลยดีกว่า
เรื่องปกติ สิ่งที่น่ากลัวแล้วไม่อยากให้ทำตามก็คือกลัวเดี๋ยวคนอะดูแล้วก็ไปทำตามเราก็เพิ่งรู้ว่ามันไม่ควรเป็นอย่างนั้นมันอาจจะเป็นวิธีบ้านๆที่เมื่อก่อนแล้วเขาอาจจะเคยใช้กันแต่มันไม่ได้ดีต่อหมาขนาดนั้น
ใช่ อืม คือพอมันออกอากาศแล้วมันดูไม่โอเคเท่าไหร่
มันเหมือนเราไปแนะนำให้คนอื่นทำตามๆต่อเออเดี๋ยวหมาไม่สบายเดี๋ยวหมาเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่ดีเราก็ผิดจริงๆแหละแล้วเป็นบทเรียนใหญ่มากให้เราอ่ะก่อนจะทำอะไรเราก็พยายามจะหาข้อมูลมาก่อน
ใช่ คิดเยอะๆก่อน
อืม
อยากให้พี่ร็อคพากย์เสียงแฟรงค์ในช่องซุปเปอร์แฟรงค์
เฮ้ยปกติมันไม่ใช่หน้าที่ล็อกนะอ่ะแต่จะลองดูก็ได้
เดี๋ยวโชว์ example แล้วทำตามดีฮะทุกคน
ดีฮะทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ซูเปอร์แฟรง
สู
แล้วก็เนี่ย
อ่า
ซูเปอร์แฟรง
สูป่ะเฟรง
วันนี้ผมจะพาพี่ล็อกลูกกระจอกนางโง่
<laughs> วันนี้ผมจะพาพี่ล็อกลูกกระจอกหน้าหล่อ
นางโง
ห่น้าหล่อ
พี่ล็อกนางโง่
<laughs>
พวกพี่เคยโดนที่โรงเรียนตัดผมจนน่าเกลียดไหมครับ
โอ้โห เรื่องนี้นะครับประสบการณ์ตรงเลยครับ
อ่ะความในใจปลดปล่อยมันออกมาว่ายังไง
สมัย <laughs> สมัยก่อนนะครับที่ยังไม่มี Facebook Twitter หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับสมัยนั้นจะไม่มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหลักฐานมันจะไม่มีหลักฐานทางแบบคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นไอการไถผมนักเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบโดนกันบ่อยมากแล้วล็อกนี่คือโดนแบบล็อกไม่ได้โดนแค่แบบตัดแบบตัดจึ๊กนึงให้เออตัดจึ๊กนึงให้ไปแบบให้รีบไปตัดผมนะล็อกนี่โดนไถแบบแหว่งเป็นเหมือนแบบเหมือนไถนาเหมือน
อืม เล็มเล็ม เป็นสี่เหลี่ยมเลยเหรอ
เออเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสีเหนือคืออ่ะให้น้องตัดต่อตัดต่อให้ดูแบบอย่างนี้เลย
เป็นรอยสี่เหลี่ยมหายไปเลย
เป็นรอยไถอะตรงนั้นก็คือเป็นกินเกรียนไปเลยเออคือตอนนั้นแบบแหว่งไปเลยแล้วคือแบบโอเคอะ
อีฉันเองก็เคยเดี๋ยวนี้โรงเรียนดิฉันเนี่ยนะเขาสามารถแบบว่าปอยหวานแบบว่ามีกระโปรงกระปอยอะไรได้ใช่ไหมแต่โรงเรียนอีฉันยุคที่อีฉันเรียนอะมันมียุคนึงที่เขาห้ามไว้ผมข้างหน้าเลยเว้ยคือเขาจะใจคอจะให้
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ โอ๊ยใครเปิด flashlight อะไรวะ
อย่างมากอนุโลมให้ก็คือเป็นผมม้าที่เหนือคิ้วซึ่งพูดตรงมันมาเต๋อมากมาเต๋อมากเลยแล้วตอนนั้นน่ะฉันก็ไว้ผมม้าเพราะเอามาปิดเป็นผ้าม่านนั่นแหละไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะตาบอดไปหมดโรงเรียนจะมองอะไรไม่เห็นเพราะเห็นแต่พระอาทิตย์บนหัวดิฉันนะคะก็เลยไว้ผมม้าแต่แบบด้วยความเป็นผู้หญิงอะล็อกก็อยากจะแบบสวยบ้างก็แบบ
อืม มาเตอร์มา อ่ะเข้าเรื่องสรุปโดนตัดไหม
เป็นม้าเป๋สรุปคือกูตัดเองเพราะกฎมันคือห้ามยาวเกินคิ้วแล้วคือตอนนั้นผมม้ามันเป็นม้าเป๋ไปแล้วมันยาวเกินคิ้วแล้วเขาไม่ให้สอบ
<laughs> ตัดเองเลยเด้อ
ก็เลยแบบแมนแมนเชอร์ไม่ให้เข้าสอบใช่ไหมคะเอากรรไกรตัดเองแม่งเลยอะเหนือคิ้วแล้วเชอร์สอบได้ยัง
อืม ตัดตัดผมใช่ไหม
อืมตัดผมตัวเองเพื่อให้ได้เข้าห้องสอบ
สุดยอดใจคุณเด็ดมากครับ
กรรไกรตัดกระดาษด้วยแหว่งด้วยแม่งเติร์ดจ้างแม่งสอบก่อนจุดนี้
<laughs> เออนั่นแหละครับ
พี่เคยเจอเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตไหมคะ
อ่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องตอนประมาณอยู่มหนึ่งมสองครับตอนนั้นเจอเหตุการณ์แบบ
ว้าว
อย่าง เจอคนเขาข้ามถนนไปแล้วก็โดนรถชนต่อหน้าต่อตาเรา
โอ้
คือที่สะเทือนใจคือตอนนั้นแม่เป็นคนขับรถเรายังเด็กอยู่มากแล้วแม่เราก็หยุดอ่าเป็นทางม้าลาย
อืม อ๋อที่เราเจอกันบ่อยๆในข่าวตอนนี้
ทางม้าลาย แบบลักษณะนั้นเลยคือทางม้าลายก็มันเป็นถนนใหญ่เนาะมีสามสี่เลนแม่เราก็อยู่เลนที่สามทุกคนหยุดหมดแต่รถเลนขวาสุดไม่หยุด
อืม อ่า
อืมก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาข้ามไปพอพ้นจากรถเราไปปุ๊บเขาก็โดนรถชนแบบอืมแรงมากแล้วก็แบบเขาก็เดินไปไกลมากเลยไม่รู้เลยว่าเขามีชะตากรรมเป็นยังไงน่ากลัวมากจนร้องตะโกนออกมาแบบหมดแบบร้องกรี๊ดออกมาแล้วร้องไห้หนักมากเลยตอนนั้นเด็กๆนั่น
อืมเข้าใจคือมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากการข้ามถนนแบบเนี้ยจริงโคตรเข้าใจเลยเพราะเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราเจอตอนนั้นก็คงจะน่ากลัว
นี่นี่นึกไปแล้วยังรู้สึกกลัวอยู่เลย
ส่วนของเช้งถ้าไม่นับเรื่องผีผีต่างๆ <laughs> จริงๆมันยังจะอุตส่าห์มีคนถามเรื่องผีอีกว่าเจ๊เล่าหน่อยคุณเล่าไปกี่เรื่องแล้วหมดแล้วจะเห็นอะไรทุกวัน
<laughs> เออ
<laughs> เอาของเช้งอะเรื่องน่ากลัวที่ไม่ใช่ผีอะพูดเลยว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ครั้งที่แล้วเช้งบอกว่าเช้งยังไม่พร้อมเล่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พอจะเล่าได้แล้วก็จะเล่าให้ฟัง
อ่า โอเค
เป็นเรื่องที่กลัวจนทุกวันนี้หลอนคือน้องเช้งอะเขาไม่ปกติน้องสาวแท้ๆในสายเลือดเลยไม่ปกติคือมีปัญหา แล้วก็มีปัญหาทางจิตเวชด้วยก็คือป่วยเป็นโรคจิตด้วย แล้วมันมีวันหนึ่งที่ทุกคนใช้ชีวิตปกติ เช้งก็ใช้ชีวิตปกติทำงานถ่ายคลิปปกติ แล้วแบบได้ยินเสียงดังมากเหมือนของใหญ่ ๆ มันหล่นปุ้งแบบดังมากอะตอนแรกคิดว่าใครทำตู้อะไรล้มถล่มอะไรหรือเปล่า แล้วเช้งก็เดินหาเสียงเว้ยและสิ่งที่เจอคือน้องนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น แล้วคือรู้ได้ทันทีเลยว่ามันตกระเบียงลงมาหรือโดดระเบียงลงมา moment นั้นคือแบบเข้าใจคำว่าช็อกของร็อคเมื่อกี้เหมือนกัน
ใช่ใช่
คือเช้งก็ไม่เคยเข้าใจคำว่าช็อกเลยเพราะชีวิตนี้ไม่เคยเจออะไรที่ทำให้ช็อก แต่ว่าวันนั้นอะช็อกจริง ๆ คือไม่รู้ว่าน้องตายหรือเปล่าที่นั่นคือมันนิ่ง มันนิ่งแล้วคือแบบจำได้ว่าเช้งช็อกก็เช้งกรี๊ดเรียกพ่อแบบสุดเสียงอะเป็นการเรียกพ่อที่ดังที่สุดในชีวิตอะเรียกทีเดียวทุกคนในบ้านแม่งวิ่งมาหมดเลย <laughs> คือแบบสติแตกจริงแบบช็อกมาก เพราะมันไม่ขยับแล้วเราก็ไม่กล้าไปจับกลัวแบบคอเคอหักอะไรหรือเปล่าวะไม่มีแม้แต่สักเสียงเดียวเสียงร้องเสียงอะไรแบบมันสลบไปหรือเปล่าหรืออะไร ครั้งนั้นเนี่ยคือกระดูกน้องหักเยอะมากดีนะที่ไม่เป็นอะไร ทุกวันนี้หายแล้วหมายถึงหายอาการบาดเจ็บแล้วแต่อาการป่วยยังมีอยู่
อ่า อืม
ซึ่งพูดเลยว่าทุกวันนี้หลอนมาก ทุกคนกลัวระเบียงในบ้านมาก กลัวน้องจะปีนอีกเพราะน้องป่วย
เขามีปัญหาทางจิต
เขามีปัญหาเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้ความเจ็บปวด แล้วคนรอบข้างอ่ะต้องคอยระแวงแล้วบางทีแบบเราหลับอ่ะแล้วเขาอาจจะเดินออกมาเราไม่รู้ มันน่ากลัวมากมันหลอกหลอนมากมีคืนนึงอ่ะหม้อแปลงฝั่งตรงข้ามบ้านแม่งระเบิดมันเสียงดังปุ้งอ่ะอีเชงแม่งสะดุ้งขึ้นมาแบบเหมือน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 ฝันร้ายอ่ะเหมือนเฮือกแบบไอ้เกตอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยคำหยาบเซนเซอร์หน่อยคือแบบวันนั้นน่ะเช้งเดินดูทั่วบ้านเลยนะกลัวว่าน้องมันโดดตรงไหนอีกหรือเปล่าแบบหลอนมันกลายเป็นความกลัวที่ฝังเพราะแบบเออมันคือกลัวที่จะสูญเสียคนของเราไปอะไรอย่างเงี้ย
คิด คิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจ
เออน่าจะพอเข้าใจ
อยากให้พี่เช้งร้องเพลงบานาน่าของมินเนี่ยนแบบเสียงแฟรงก์กับเสียงปกติ ขอครั้งแรกขอให้ได้ขอให้โดนสาธุ
Test hello test เอ่อวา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 นานาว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 า
บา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 ดานา
banana
บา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 ดา
potato ค่ะ
บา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 ตัว
หาทำอ่ะ
พี่เช้งเคยคิดนอกใจพี่ร็อคไหมคะ
<coughs> ขอตอบแบบหล่อเท่แบบเท่ระเบิดเลยว่าเชงไม่เคยคิดนอกใจใครนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จริงจังกับใครคบกับใคร เชงไม่เคยคุยกับคนอื่นเลย ไม่เคยไม่ซื่อสัตย์เลย จริง ๆ ชีวิตนี้ไม่เคยนอกใจใครทั้งนั้น แบบความซื่อสัตย์แบบว่า number one you know <laughs>
ผมมีหลักฐานครับ
หลักฐานอะไร
ผมมีหลักฐานเนี่ยว่าคุณเนี่ยแอบนอกใจผมครับมีหลักฐานแบบคาตาเลยด้วยมีหลายครั้งครับทุกคนขอถอดก่อนมองหาเลยไม่เห็นเลย มีหลายครั้งมากทุกคนที่เช้งเนี่ยจะหายไปจากสตูอยู่ดีๆก็หาเช้งไม่เจอเราก็เลยแอบไปติดกล้องแล้วเราก็เจอภาพที่มันแบบมันบาดตาบาดใจมาก มันทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้รักเราแค่คนเดียวมีภาพมีหลักฐานเดี๋ยวให้ดูคาหนังคาเขาเลย ดูดิทุกคนทุกคนเห็นไหมกอดกันกลมเลยมีหงมีหอมกันด้วยเห็นไหมแล้วบอกไม่เคยนอกใจทำไมทำแบบนี้
หมาก็นับเหรอ
นะ
ระหว่างโปกับแฟรงค์ตัวไหนซนกว่ากัน
อ่าอันนี้ต้องให้เรื่องเล่าภาพนะครับ
ให้ภาพเล่าเรื่อง
ให้เรื่องให้คืออะไรวะให้ภาพเล่าเรื่อง
อันนี้เราไม่รู้จะตอบยังไง
มา โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
อ๋อมานี่อ่ะอยากขึ้นโซฟา
มาแล้วทุกคน
ลงมา
พร้อมที่จะพบกับของเล่นที่มันชอบที่สุดหรือยัง
ลาก่อน ทำไมหมาอยู่บนโซฟาแล้วคนอยู่
โบมานี่โบมานี่
บอเนี่ยบอ
รู้แล้วแฟงรู้แล้ว
เออพี่ลองผมได้ยินเสียงเออ เออ เสียงอะไรอ่ะ พี่ลองซ่อนอะไรไว้ในหลัง เออ เฮ้ยหัวหายหัวไก่ไปไหนอ่ะหัวไก่อ่ะ เฮ้ยพี่ลองนี่มันไก่อกที่รักนี่นะ
อ่าเห็นหรือยังครับว่าใครส่วนกว่ากันนะครับนั่งลงก่อนนั่งลง
นั่ง
นั่งลงก่อน
นั่งก่อน
นั่ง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  นั่งก่อน ไม่นั่งไม่ให้นะนั่ง
โอ้ ย
นั่งลงนั่งลงแป๊บนึง sit down boy boy sit down
โอ้เต็มจอ
อ้าวกูตายอ้าวกูตาย
ลองลุกก่อน
รถหวอมารับแล้ว
พี่รอผมเจ้า
ไม่เอา
แป๊ก แป๊ก ไปน้องโง่เร็วเข้า
ไอ้บ้า
น้องโง่กระทืบเร็วช่วยกันเอาออกมาเร็ว
อ้า กูโดนเหยียบไข่อีกแล้ว
ก็พี่ลองเอาไก่ไปซ่อนตรงนั้นทำไมน้องโง่เร็ว
เอ้าหัวไปแล้วอย่าหัวไก่หลุด
สำหรับคำถามประจำสำหรับคำถามประจำถามมาอยากตอบครั้งนี้นะครับก็คือใครในเราสองใครในเราสอง เราสองคนเนี่ยนะครับมีใครคนใดคนหนึ่งนะครับเคย ใครในเราสองคนนะครับเคยร้องไห้หน้ามหาลัยจุฬาเพราะสอบไม่ติดมาแล้ว
ยืนร้องไห้เป็นหนังเศร้าเป็นละครอกหัก
อืม
เอ็ม วี เศร้ากันเลยทีเดียว
ยืนร้องไห้แบบโศกเศร้าเสียใจเลยทีเดียวนั่นแหละ
ทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับ บายบายครับ
โอ้ไก่หัวไก่
อะไร โอ้ยขนเข้าเปาเจอกันใหม่
คอ คอไก่ คอไก่ไปแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบายบีเที่ยว
อย่าอย่ากัดคอไก่กัดประกอบร่างไก่ก่อน
อะไรอ่ะเราอ่ะจะเอาอะไรอ่ะ
ไปไหนแพง จะเอาอะไรอ่ะ แต่อันเนี่ยเอาไก่ อ่ะเอาไก่
ให้เอาอะไร
ผมเอาไก่ โปได้ที่รักใหม่ของเขาแล้ว
<laughs>
ดูดิ